สบายดีสบายดี FC ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยเด้อ มื้อนี้ อากาศร้อนๆพวกเราก็เลยพา FC มาคลายร้อนกันจ้ากับร้านเก่าร้านเดิมที่เราเคยมาชุดก่อนๆหั้นเนาะ เฮามาร้านนี้ประมาณ2หรือ3เทื่อ
อืม
3เทื่อนี้
แม่นบ่
แม่นๆๆๆ3เทื่อนี้เพราะว่าเฮามาแต่ละเทื่อหั้นมีแต่มาช่วง12โมง อากาศก็ร้อนแฮงก็เลยว่าก็คือเคยเว้านำ คลิปก่อนๆหั้นเนาะว่าถ้ามีโอกาสแล้วเราจะมาช่วงแลงๆแต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้มาแล้วบรรยากาศคือ ดีหลาย
โอ้ว้าวสั่งหยังวันนี้เมนูหยัง
เมนูที่เราสั่งมื้อนี้คือเป็นนมสดทุกคน
ว้าว
มื้อนี้เปลี่ยน
น่าทานมากเลย
แม่นๆมื้อนี้เราเปลี่ยนเพราะว่าชาเขียวเรากินแล้วตอนเว็นหั้นอากาศร้อนแฮงมื้อนี้เบิดสองจอกเลยทุกคน
ปลาเถอะ
หาก็ขึ้นมาแต่สวนใหม่ๆแล้วก็เลยชวนอ้ายสายลมมานั่งหลิ้น เพื่อคลายร้อนหน่อยๆหนึ่งแล้วจึงกลับบ้าน
แม่น
เพราะว่า เฮาก็ไกล ให้แดดอ่อนก่อนเฮาจึงจะกลับบ้านทุกคน มามาลองชิมกันเลย
ชิมเลยจ้า
มา มายกตำจอก
ยกตำจอกบาลี่ นี่มากับน้องชายบาลี่
มื้อนี้เฮามาสามคน
สามคนเนาะ เฮามือกล้องผู้หนึ่ง แม่น ยก
แซ่บอยู่ก็
แซ่บบ่
แม่น
ว้าว
แซ่บอยู่ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งในบรรยากาศ
ว้าว คักเลยทุกคน
บรรยากาศดีขนาด เฮามาแลงๆ
เนาะ มีบ่อนนั่งให้แบบชิวๆ
แม่น นั่งแบบชิลๆ ปกติเฮามา เฮาสิได้มาแต่ช่วง 11 12 โมง แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้มาช่วง 4 โมงทุกคน บรรยากาศคือโอเคหลาย คันเฮามาค่ำกว่านี้แฮงคนสิหลายเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาผัดเฮาอยู่คือว่าแหละ เฮาบ้านไกล เฮาก็มาคนเดียวแน่ ผัดกลับผัดไกลแน่ ก็เลยว่าได้กลับไวทุกคน
อ่าฮะ
ไปไสก็ไปแต่เว็น
แม่น แซ่บบ่
แซ่บ ลม <laughs> ตอนนี้ก็อากาศเริ่มแบบเย็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ จักโมง โอ้ 4 โมงแล้ว 4 โมงปลาย เริ่มมีน้องๆ นักเรียนคือเพิ่นเลิกโรงเรียนแล้วก็พากันมานั่งหลิ้นทุกคน หลายๆ คนเลย สามสี่คน มีแต่คนน่าฮักเลยทุกคน น้องๆ เพิ่นก็พากันมานั่งหลิ้น แบบว่าเหมาะกับแบบว่า เด็กน้อยวัยอันหยังก็
เด็กน้อยวัยรุ่น
แม่นๆ เด็กน้อยวัยรุ่นเยาวชนอิหยังสิมานั่งหลิ้นหั้นนะ
แม่น
เด็กน้อยแบบว่าคือเพิ่นหาก็เลิกเรียนก็เลยมานั่งหลิ้น เสียดายอยู่นี่บ่มีตำเนาะ
บ่มีบะ
บ่ บ่เห็น
แม่นๆ บ่มี
เห็นเพิ่นบ่ได้นั่น อากาศร้อนแล้วเปลืองแต่น้ำปั่น
บะ
บ่มีแนวสิว่าแหละ
ว้าว
<laughs>
กินไปเรื่อยบ่ว่าไปทานไปเรื่อยน้องเอ้ย พอเฮาเน้นอันบรรยากาศบ่ดีทุกคนบ่ได้เน้นหยัง
เบิดแนวสิว่าแหละทุกคนเลย แล้วเฮาสิไลฟ์สดอยากไลฟ์สด ไลฟ์สดยังใครได้ยังมีแบบว่ามี
เลยสด
FC แล้วก็เพิ่นเม้นเข้ามาหลิกยังก็พอได้ตอบเนาะ อันนี้ก็ได้ตอบอยู่แต่ว่าเฮาเอาคลิปลงพุ่นหั้นนะแต่ว่าเฮาไลฟ์สดแล้วใครแหน่เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ลิ้นนำเฮา เบิ่งรูปก็ถ่ายรูปไว้บักหลายๆเลย
สิโซบ่ฮู้โซ FC เบิ่งบ่ แต่ว่า
<laughs>
FC จังเห็นเนาะเดี๋ยว น้องวิไลพรเพิ่นสิโชว์รูปในช่องของเพิ่นไปเนาะนะในท้ายคลิป
เยอะแยะเลย
ในท้ายคลิป อยู่ใน มื้อนี้ที่เรามาถ่ายคลิปเนาะทุกคนนะ
สิมีจักรูปบ่
สิมีจะพูดว่าสิสวยงามปานใดบรรยากาศเบิ่งในรูปอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ
รูปนี่นะ
จะได้ก็ ชวนพี่น้องที่เขามาติดตามชมคลิปนี้เนาะช่อง วิไลพรสาวเซโนเนาะ ติดตามชมท้ายคลิปทุกคนวันนี้เราเป็นมือกล้องให้น้องสาวเนาะ คือเก่าทีมงานเด้ทุกคน
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่วงนี้น้องเฮาก็สิผ่านได้ทุกคนใกล้แล้วเวลาก็ได้
ฝากทุกคนเข้ามา
มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะแม่นบ่
ฝากทุกคนเข้ามารับชมคลิปอันวิไลพรสาวเซโนหน่อยด้วยทุกคน เพราะสิได้ผ่านไวๆ
ว้าว
<laughs>
ครึ่งทางแล้วได้น้องเพิ่นเนาะสำหรับชั่วโมงทุกคน
ถ้าก็ได้แต่ครึ่งทางยังอีกยาวไกลอยู่
เนาะแต่ก็สู้ๆ
พยายามแต่ก็เกือบสิท้อเลยทุกคน
บ่ท้อบ่ท้อ
จักเดือนเลย2 3 3 เดือน
2-3 เดือนเลยเด้
สิท้อเลยได้ทุกคน
แต่ว่าส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะสู้ๆหลายคนก็อันนั้นเด้เนาะ น้องเพิ่นนี่แบบว่าเฮาดันให้เต็มที่ได้ทุกคนให้คิดว่าตลอดทุกมื้อ เกือบผ่านแล้วตอนนี้
ขนาดไอ้ดันเต็มที่ยังบ่ได้ปานนี้เนาะ <laughs>
นั่นแหละแล้วน้องสู้ๆจ้าสู้ๆจ้า สายลมถิ่นเซโนนำนะทุกคนนะอย่าลืมนะ
บัดแล้ว บัดแล้วจึงถ่ายใหม่
อาย
ยังบ่พอเด้หรือ
ยังบ่พอบ่พูดบ่
ยัง แม่นรูปยังบ่พอยังอยากถ่าย
ได้ไหมนี่กับบรรยากาศตอนนี้ทุกคน อ้าวบรรยากาศดีมากเลยจ้า ว้าวบรรยากาศนะยามแลงๆทุกคน บ่นั่งเยอะแยะมากมายทุกคนมานั่งได้นะ
ยังบ่เต็มเนาะ
จะโต๊ะนะบ่รู้เนาะฮอดบ่ซาโต๊ะ
6 10 12 12 13โต๊ะอยู่นอกอีก ประมาณ14 14 15โต๊ะ
พึ่งเนาะเกือบพุ่นละเกือบเช้าได้รวมๆก็ได้
ອຸຍລຸຍອີຫຼີອັນນີ້
งามอีหลีน้องเฮามันบ่ได้ดุยแล้วเด้
ອຸຍລຸຍ
FC ฝั่งไทยจนว่าไอ้นั่นเนาะ
มาอยู่พี้แหละ มีแต่ชวนนายสายลมไปกินน้ำปั่นตลอด <laughs> แม่น
จักตุ้ยบ่
น้ำหนักเลยขึ้นเมื่อบๆเลย น้ำหนักแป๊บเดียวแป๊บเดียว แต่ตอนมาใหม่ๆนั้น 50 ปลาย
ว้าว
ຢູ່ພຸ້ນບໍ່ໄດ້ສູ່ກິນປานใด
ว้าว
ໂອ້ ນ້ຳປັ່ນນັ້ນ ເຮົາປັ່ນນີ້ນະ ຈອກໜຶ່ງ 20,000 ແຫຼະ ຢູ່ພຸ້ນນະ. ຢູ່ພີ້ເຮົາຍັງວ່າຍັງ 12,000 ເນາະ. ຢູ່ພຸ້ນນະ ໂອ້ຍ 20,000 ແຫຼະ.
ຢູ່ພຸ້ນນະໄດ້ ຂະໜາດອັນນັ້ນແທ້ເນາະ ບ່ອນອາກາດໜາວເນາະ.
ແມ່ນ ອากາດໜາວກັບເຂົາຂາຍແພງນະ.
นี่บรรยากาศ ทุกคนมาเยี่ยมชมได้จ้า ว้าว
ກາຍໄປກາຍມາກໍມາແວະຊົມໄດ້ເນາະ.
ร้านอะไรเกาะ ร้านอะไรเกาะ?
ยายมี
ยายมีนะ ໃສ່ໂຊຍີ່ຫໍ້ເພິ່ນດູ.
ໃຊ່
ໂປຣໂມດຂະໜາດນີ້.
ບໍ່ເຫັນນີ້.
ເອີ ບໍ່ເຫັນ ມັນສີຂາວ.
ຕ້ອງເບິ່ງຢູ່ຝາເອົາ ເພາະວ່າຂອງ
ຕ້ອງເບິ່ງຢູ່ນີ້ໄດ້ເຫັນ.
ແມ່ນໆ ຂອງເຮົາ
ຈອກເຮົາເຫັນ
ນ້ຳເປັນສີຂາວ ກໍເລີຍບໍ່ເຫັນ.
ແມ່ນ ເປັນບ່ອນເຊັກອິນແຫ່ງໃໝ່ຂອງເຊໂນເດີ້ທຸກຄົນ. ປີນີ້ເປັນປີທ່ອງທ່ຽວຂອງເຮົາ ຕ້ອງໂປຣໂມດເມືອງໃນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ສະຖານທີ່ນັ່ງຫຼິ້ນແບບນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັ່ງຫຼິ້ນແບບຊິວໆ ອາກາດຮ້ອນໆແບບນີ້ທຸກຄົນ ຄັກເດ້. ถ่ายรูปใหญ่เลยน้องเราทุกคนตอนนี้ ເພາະເປັນບ່ອນຖ່າຍຮູບໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ເປັນບ່ອນຖ່າຍຮູບງາມໆນະ. ໃຜສົນໃຈຢາກມາຖ່າຍຮູບມາໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນ ເຊັກອິນໄດ້ນະ. ບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນແບບຊິວໆທຸກຄົນ. ນ້ອງວິໄລพร สาวเซโน
ໄດ້ມາແລ້ວບໍ່ມີຫຍັງ ຖ່າຍແຕ່ຮູບ.
ງຸບໆຢູ່ນ້ອງເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງຸບໆຢູ່ນ້ອງເຮົານີ້.
ໄດ້ມາຕ້ອງເອົາມັນຄຸ້ມເນາະທຸກຄົນ
ເນາະ. ເອົາໃຫ້ຄຸ້ມ.
ອັນບໍ່ ອັນຖ່າຍຫັ້ນນະ ຫຼາຍໆຮູບ ແຕ່ວ່າຜົນສຸດທ້າຍມາໄດ້ເອົາລົງເຟສບໍ່ ຫຼືລົງຫຍັງນະ ມີແຕ່ຮູບໜຶ່ງຫຼືສອງຮູບເທົ່ານັ້ນທຸກຄົນ. ຖ່າຍມາຈົນ
ເຕັມເນາະ
ຈຳຈົນຊິເຕັມພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ຜົນສຸດທ້າຍມາກໍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນັ້ນ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ.
ເພິ່ນເລືອກເດ້.
ແມ່ນໆ ເຮົາກໍຖ່າຍເພື່ອເລືອກເດ້ ເລືອກຍາກໆ ຊີ້ແຫຼະ ຄົນບໍ່ງາມເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ງາມແລ້ວນ້ອງນີ້.
ບໍ່ຄືຄົນງາມ ບໍ່ຄືຄົນງາມ ເຂົາໄດ້ຖ່າຍດຳ ມັນຮູບດຳໃດກໍໂອເຄ ທີ່ຖ່າຍລົງສະຕໍຣີ ອັບສະຕໍຣີ.
ອັບສະຕໍຣີເຫັນບໍ່?
ອັບສະຕໍຣີກ່ອນ. ຮຸ່ງຢູ່ບໍ່?
ຮຸ່ງບໍ່ໄມ້ ຮຸ່ງບໍ່?
ຮຸ່ງຢູ່ ຄິດວ່າໄມ້ດັບແລ້ວ.
ກ່ອນເລີຍ ມາໄດ້ເລີຍຈ້າ.
ຮະ ບໍ່ຮູ້ຊິວ່າຫຍັງ.
ເອີ ວ່າຫຍັງກໍໄດ້ນ້ອງ ວ່າໄປເລີຍ.
ຮະ?
ທີ່ຄລິບ.
กินก่อน ขอเวลากินก่อนเด้อทุกคน ໜ້ອຍໜຶ່ง <laughs> ขอเวลาคิดก่อน
อ่ะคิดคิดใช่ไหมยังคิดคิด
<laughs> คิดก่อน
คลิปนี้ให้สิถ่ายแบบเรียวๆให้น้องเลยจะคิดไปนำพร้อม
แม่น
คิดไปพร้อมสิว่าหยังนะ ก็จังถ่ายไปพร้อมคลิปน้อง
ถ่ายไว้พร้อมคิดไปนำทุกคน
เอาแบบ
เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็พาทุกคนมานั่งแบบชิลๆ เบิ่งบรรยากาศดีๆ ของเซโนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
แต่ว่ากลางเว็นมันก็บ่ชิลๆ แล้ว มันอากาศบ่ดีก็
จักฮ้อนนิดนึง
แม่นๆ ฮ้อน บ่ฮ้อนหน่อยหนึ่งแหละ ฮ้อนแฮงเลย
<laughs>
แต่ว่าแลงๆ มาก็โอเคอยู่ อากาศชิลๆ อ้ายเพิ่นเบิ่งแหน่
ว้าว
อ้ายเพิ่นเบิ่งบรรยากาศแหน่
อากาศดีเลยทุกคนนะ
ตอนนี้หาก็มีน้องๆ นักฮຽນเพิ่นเข้ามาโต๊ะหนึ่ง เพราะว่ายังบ่ค่ำหลายเนาะ
แม่น
เพราะว่ายังบ่ค่ำหลาย ก็เลยยังบ่หลายคน ใครโทรมา
ໄດ້ຈັກຮູບມື້ນີ້ ໄດ້ຈັກຮູບ?
ໄດ້ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ພໍ
ຜູ້ເພິ່ນຕິດตามถ่ายคลิปเด้อทุกคน สิโชว์ຮູບເພິ່ນວ່າ.
<laughs> ຖ້າເບິ່ງເດີທຸກຄົນວ່າຊິໄດ້ຈັກຄລິບແທ້ ເພາະວ່າເຮົາຍັງຊິຖ່າຍອີກຢູ່.
ແມ່ນ ຍັງຊິເລືອກຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ ເຮົາເລືອກແລ້ວ ໂຕທີ່ບໍ່ໄດ້ເຮົາກໍລົບຖິ້ມ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຖ່າຍໃໝ່ ເຮົາຍັງບໍ່ພໍ.
ເນາະ.
ມືກ້ອງເຮົາກໍຄືຢູ່ນີ້ ສະເພາະຖ່າຍຮູບເດີທຸກຄົນ.
ວ້າວ ມືກ້ອງ.
ບໍ່ແມ່ນຖ່າຍຄລິບໃດ ຖ່າຍຄລິບຄືແມ່ນອ້າຍສາຍລົມ
<laughs>
ຖ່າຍຮູບແລ້ວແມ່ນຜູ້ນີ້ ແມ່ນບ່າວລີເພິ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມາສາມຄົນ ສ່ວນເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ໃຜ ນັ່ງຢູ່ລ້າໆ
<laughs>
ອ້າຍສາຍລົມຈັບເອງ.
ອ້າຍສາຍລົມຈັດການໃຫ້ເອງທຸກຢ່າງເລີຍຈ້າ ໄມ່ຕ້ອງຫ່ວງ.
ອ້າຍສາຍລົມຈັບເອງຈ້າ.
ຮະ?
ໄດ້ດົນລະບໍ່? ໄດ້ຫຼາຍລະບໍ່?
ເອີ
ໄດ້ຈັກນາທີລະ?
10 ນາທີ.
10 ນາທີຫວາ?
ປິດເລີຍນ້ອງເອີຍ.
ສຳລັບຄລິບຂອງເຮົາມື້ນີ້ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຈະ ແບບວ່າຖ້າເຮົາຈະຖ່າຍດົນໆໄປ ເພາະວ່າແລງໆແລ້ວແບບຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາຫັ້ນນະ ແລະເພິ່ນຢາກເປີດເພງດັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ແບບວ່າເຮົາພັດ ເພິ່ນພັດ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ?
ຢ່າໄປຕິດລິຂະສິດ ถ่ายคลิปເຮົາຜູ້ດຽວ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນຢູ່ວ່າເຮົາແລະຖ່າຍອັນຄລິບເນາະ ເພິ່ນພັດຫຼາຍຄົນເດ້ ຫຼາຍຄົນພັດຢາກນັ່ງຊິວໆຟັງເພງຊີ້ນະ. ແມ່ນ ເຮົາພັດຢາກຖ່າຍຄລິບ. ສຳລັບຄລິບຂອງເຮົາມື້ນີ້ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດດີໆຂອງຮ້ານ ຮ້ານຫຍັງ? ຮ້ານຍາຍມີ.
ແມ່ນ.
ຂອງ ແມ່ນ ຮ້ານຍາຍມີ ຢູ່ທີ່ເຊໂນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າໃຜກາຍໄປກາຍມາກໍມາແວະໄດ້ເດີທຸກຄົນ ມາແວະນັ່ງຊິວໆ.
ຊິວ
ໆ. ແມ່ນ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງວິໄລພອນແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈຫຼາຍໆຄລິບ ແບບຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ ເຮົາຈົນບາງທີນະ ເຮົາຈົນບໍ່ໄດ້ຕອບ.
<laughs> ຕອບບໍ່ທັນເບາະເລີຍ.
ເວົ້າຄືຄົນດັງເລີຍ ຕອບບໍ່ທັນ ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ເຮົາກໍຕອບທຸກອັນຄອມເມັນນະທຸກຄົນນະ.
ຄື คนดัง
ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວ ເຮົາກໍຈະໄດ້ກັບແລ້ວທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ນະຈ້າ.
ບາຍ.